นี้ล็อกอินดูโปรแกรมผ่านคอมนะครับ จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้กระแสไฟวิ่ง จากกิจนะครับเข้ามานะครับมาในตัวบ้าน ส่วนแผงนะครับ ตอนนี้นะครับเข้ามาแค่ 3 วัตต์เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะครับ แบตเตอรี่ยังไม่ได้ต่อนะฮะแต่ถ้ามีแบตเตอรี่นะครับ การไหลของกระแสมันก็จะไหลเข้าไปณเวลานี้นะครับผม AC นะครับทำงานเต็ม speed นะครับก็คือกิโลวัตต์ขึ้น ที่ใช้อยู่ทั้งหมดนะครับ 3.2 กิโลวัตต์นะครับ AC ที่เข้ามา 230 โวลต์ ส่วนด้านล่างสุดศูนย์นะครับ เป็นศูนย์หมดเลยทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้มันมืดนะครับ PV ก็คือแผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับ เป็นศูนย์หมดเลย แล้วเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้ากันว่า พรุ่งนี้เช้าเนี่ย แสงมาแดดมาตรงเนี้ยจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วตรงนี้ AC จะลดลงไปเท่าไหร่ นะครับ แล้วการทำงานของ แผนผังหรือรูปตัวนี้ กระแสจะไหลวิ่งออกมาเท่าไหร่